ถึงกูมากที่สุด และไม่ยอมส่งต้นส่งดอกกูในตอนนี้
มีอยู่คนหนึ่งแต่ไม่กล้าไปทวงเขา
ทำไมมึงไม่กล้าไปทวงมันมีอำนาจมีอิทธิพลมันใหญ่โตขนาดไหนวะมึงถึงไม่กล้า
มันไม่มีอำนาจไม่มีอิทธิพลหรอกแต่มันเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกับกำนัน
เป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกูเหรอ
ครับ
กูอยากจะรู้เหลือเกินเป็นใคร
ไอ้ทุ่งครับ
ไอ้ทุ่ง มันกู้ไปเท่าไหร่วะ
กู้ไป ทั้งหมดก็ห้าพัน
กู้ไปห้าพัน
เออตอนนี้ทั้งต้นทั้งดอกรวมแล้วก็ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
เออ
ไอ้ทุย
ฮะ
นี่หมายความว่าไอ้ทุ่งเนี่ยตั้งแต่มันกู้กูไปมันไม่เคยส่งต้นส่งดอกกูเลยใช่ไหมเนี่ย
สักกะหลึงก็มันไม่เคยส่งเหมือนกันเลย
ไอ้ทุยมึงฟังกูให้ดีนะถึงแม้ไอ้ทุ่งจะเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกูยังไงก็ช่างในเมื่อมันกู้เงินกูไปกูก็ต้องไปเอาเงินของกูคืนวันนี้ถึงไหนก็ช่างมึงรีบพากูไปบ้านของไอ้ทุ่งกูจะไปเอาเงินกูคืน
ไปบ้านไอ้ทุ่งอะ
เออ
ไปลำบากนะกำนัน
มันจะลำบากขนาดไหนกูมีรถยังไงกูก็ต้องไปสบายอยู่แล้ว
โอ้มีรถ
เออ
ใช่กำนันมีรถเบนซ์ไปแต่ไปยังไม่ถึงบ้านมัน
ทำไมอ่ะ
อ้าวขี่รถเบนซ์ไปปุ๊บมันต้องข้ามแม่น้ำใช่ไหม
เออ
เราต้องเอารถเบนซ์เนี่ยไปจอดฝากเขาไว้เขายังไม่มีสะพานข้าม
อ๋อยังไม่มีสะพานข้ามอีกเหรอโอ้โหมันอยู่ถิ่นกันดารเหลือเกิน
อ่า อ่าพอจอดฝากเขาไว้ปุ๊บเราต้องข้ามเรือกันไปอีกคนละสี่บาท
คนละสี่บาท
อ่า
ลงเรือปุ๊บถึงบ้านไอ้ทุ่งเลย
ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
อ่า
แล้วไปไงต่อวะ
พอลงเรือเสร็จปุ๊บเราก็ต้องขี่จักรยานไปอีกคนละสามบาท
ขี่จักรยานคนละสามบาท
อ่าฮะ
พอลงจักรยานถึงบ้านไอ้ทุ่งเลย
ยังไม่ถึงอะครับ
ฮะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ครับ
แล้วไปไงต่อ
ต่อจักรยานไปอีกคนละสองบาท เฮ้ยขี่ควายไปอีกคนละสองบาทครับ
ขี่ควายคนละสองบาท
ครับ
โอ้โหไอ้ทุย
ฮะ
พอลงหลังควายปุ๊บถึงบ้านไอ้ทุ่งเลยใช่ไหม
ถึงบ้านมันเลยกำนัน
เออกูดีแล้วที่ถึงถ้ายังไม่ถึงกูจะขี่มึงให้กระเด็นเลย ขี่แล้วขี่อีกจักรยานนี่
ครับ
ไอ้ทุย ในเมื่อที่มึงพูดมามันหมดเงินแค่ไม่เท่าไหร่แต่ที่มันกู้ของกูไปมันมากมายเหลือเกินยังไงกูต้องไปบ้านไอ้ทุ่งมึงรีบนำทางพากูไป
งั้นไปด้วยกันเลยวันนี้
ไปนำทางพากูไป
ตามผมมาเลยกำนัน
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะไปหนใดแล้วมีหมานำ
เฮ้ยเดี๋ยว กำนัน
ทำไม
ร้องอะไรเนี่ย
กูคนอารมณ์ดีกูจะไปบ้านไอ้ทุ่งกูก็เดินร้องเพลงไปตามภาษาของกูมึงทำไมอ่ะ
แล้วร้องมาได้ยังไงชีวิตจะมีแต่หมาพาไปจะเดินหนในบีหมานำ
อ่ะ
เอาอย่างนี้ฉันน่ะไอ้ทุ่งคนนี้ไอ้ไอ้ทุยคนนี้ไม่อยู่หน้าจะขออยู่หลัง
เอามึงจะขออยู่หลัง
ครับ
ไม่อยากเป็นหมาว่ากันเถอะ
ไม่อยากเป็นหมา
เอาตามไม่ไว
เออเดินไปนำหน้าไปเลย
ชีวิตฉันมีแต่หมาเดินตามฉันพยายามเป่าเสียงตัวเฮ้ย
เฮ้ย
มึงทำอะไรมึงเนี่ยให้ทุย
เดี๋ยวก็กัดให้มันจุกน่องเลย
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวมึงสวมวิญญาณหมาไวจังเลยเนาะ
อยู่หน้าก็เป็นหมาอยู่หลังก็เป็นหมา
เอางี้ มึงนำทางพากูไป
เดินไปพร้อมกันดีกว่าถ้าเป็นหมาก็เป็นคู่กัน
เออไปเร็วๆไปบ้านไอ้ไอ้ทุกเดี๋ยวนี้เลย
ไปเลยครับ
แล้วกำนันนะครับก็ให้เจ้าทุยพาไปที่บ้านของเจ้าทุ่ง ฉากนี้ขอพาแฟนผู้ชมมาพบกับอุเทนสิงห์เหนือ นี่ก็เป็นลูกชายของสินธุสิงห์เหนือนะครับ
หน้าบ้านทุ่งใกล้ทาง เป็นหนุ่มค่อนข้างอัตคัด พระพรหมลิขิต มาติดขัด ชะตาวิบัติ สุดมน เพราะเกิดมาจนเห็นใจ ไม่มีอะไร เป็นหลัก ต้องไม่มีเงินสด ยศศักดิ์ จะมีใครรักเรือร้น จะมีสาวใดใหญ่ดี หนุ่มจน ไม่มีความหมาย เพราะเกิดมาจน ไม่สนใจ เขาก็มองเราขายหน้าคน ถ้าเงินทองผมมีพอ นำทรัพย์ลูกปลอพ่อรวย แม่ดาวดวงเด่นคงเห็นด้วย ก็คงมี คนสวยชอบตน บาไม่มีดาว สาวใด จะมาสนใจ คนจน ผมเองก็มีชื่อแล้วชื่อว่าบุญทิ้ง พ่อแม่ก็ตายหมด อาชีพก็รับจ้างเรื่อยไป สำหรับวันนี้เราตั้งใจเอาไว้จะออกจากบ้าน อยากจะออกไปหางานทำได้เงินสักก้อนหนึ่งเผื่อเราอยากจะทำอะไรเราได้ทำถ้าขืนอยู่อย่างเงี้ยคงจะไม่ดีอย่างแน่นอนออกไปหางานทำจะดีกว่า จะโทษเวรที่ ทำหรือกรรมแน่ จะโทษเวรที่ทำหรือกรรมแน่กรรมหรือแบก็ไม่รู้ดูหน้ากัน คนที่รักกันมากต้องมาจากกัน แม่จอมขวัญไม่ใยดีตัวพี่เลย เออ จะรักสาวเราก็บอก ไม่ได้จะทำชะไหนเราอุเทนเอ่ย จีบสาวผมยังไม่เคย พี่ท่อเอ่ย จีบสาวไม่เป็น ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาดผมแลกเลียนบาทสี่ห้ากำมือ ยอดเพลงจากใจคนเสริมเป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ จีบไม่เก่งนะเหมือนเพลงยอดรัก จีบไม่เก่งนะเหมือนเพลงยอดรักน้อยใจยิ่งนักเราจะทำชะไหนรักสาวจีบเขาเราก็บอกไม่ได้เพราะว่าผมนี้ มันเป็นคนจน คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจจะไปสามารถบังคับสะกดจิตใจ คนสวยของพี่ก็คิดไปมีรักใหม่ไปนั่งท้ายมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ไม่อินเจแปนเป็นคนจนมันก็ต้องทนน้อยใจ เป็นคนจนมันก็ต้องทนน้อยใจจะรักใครชอบใครจะทำจะไหนเรานั่นเมื่อเย็นจีบสาวหรือเขาก็ด่าผมว่า อุเทนีมองเมียเขามี เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีแต่เมียผมไม่ได้มา มันจะมาได้อย่างไรก็ฉันไม่ให้มันมาเสียงแห้งแม่ไปแล้วไม่มีแล้วแกล้งเล่น
ก็ชมกันต่อไปผลงานแสดงของลิเกกระต่ายขาวเสนอจากในท้องเรื่อง น้ำใจพ่อ ฉากนี้ขอพาแฟนผู้ชมมาพบกับแฝดสยามนะครับ วงการภาพยนตร์ก็ยังมีเอกพันธ์กับบินบรรลือฤทธิ์ วงการมวยก็ยังมีเขาทรายกับเขาคอ ลิเกกระต่ายขาวก็มีกิตติพันธ์และกิตติพล ผู้ชมสังเกตที่บนใบหน้าทั้งสองคนน่าจะเหมือนคนคนเดียวกัน
แม่ผิว เสน่ห์โปรดเวทนา กิตติพล ขอมากราบมิตร
กิติพันธ์ไม่เจ้าชู้เรื่องคู่ชีพ ก้มกราบญาติมิตรมุ่งมั่น
รูปไม่รอพ่อไม่รวยผู้ชมจงช่วยอุ้มชู อย่านายหนี ปราณีไอ้หนู จะไม่ผิดรู้ดื้อรั้น
ขอกราบน้องพี่อย่าหนีพ้น ช่วยเชียร์ผมกิตติพันธ์
ผมเองมีชื่อว่าท็อป
ผมเองมีชื่อว่าไทย
เราสองคน รับรางวัลก่อน
รับรางวัลกัน ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับผม เราสองคนเป็นคนจน พ่อแม่ก็ได้ตายจากไปหมดแล้ว วันนี้เราสองคนตั้งใจออกไปทำงานเพื่อมีงานให้เราทำเราจะได้ไม่อดข้าวกินตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเราสองคนรีบไปกันจะดีกว่า
ถ้างั้นเราสองคนรีบไปกันดีกว่า
มาแล้วพระเอกกิตติพล มาแล้วพระเอกกิตติพล
มาแล้วพระเอกกิติพันธ์มาแล้วพระเอกกิติพันธ์
ยกมือทาบกราบทุกท่าน รังสายทานดังศรัทธา ริเกไทยไร้ฤทธากราบวันทาทั่วถิ่นไทย
ฝากชื่อกิตติพันธ์กับยายาช่วยเยื่อใย อย่าเพิ่งผ่านทั้งหญิงชายแม่ช่วยชายช่วยนั่งชม
มาตรฐานการแสดงราคาไม่แพงแม่ตาคม อย่าช้ามาชมสิบนิ้วพนมกราบนานอาย
มีงานอย่าช้าทีลิเกดีสุโขทัยช่วยกันจดปอดขึ้นใจมีงานหาไม่กระต่ายขาว
มาแล้วพระเอกกิติพล มาแล้วพระเอกกิติพล
มาแล้วพระเอกกิติพันธ์มาแล้วพระเอกกิติพันธ์
เชิญชมต่อไปจากในท้องเรื่องน้ำใจพ่อนะครับ สำหรับในฉากนี้พาแฟนพบกับพระเอกหนุ่มหัวหน้าผู้นำทีมงานพบกับพระเอกกระต่ายขาว วันนี้ก็ชมบทบาทการไล่ลำจากพระเอกกระต่ายขาวกันบ้างนะครับ เพื่อจะให้ทุกท่านได้รับชมหลายๆบทบาทจากพระเอกกระต่ายขาว และกล่าวขอบคุณนะครับ เล็กสเต็ปนะครับบุษบาคาเฟ่ วันนี้มาบันทึกการแสดงสด เดินทางมาจากกรุงเทพเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวคืนสุดท้ายเราก็จะสนองเรื่องแบบมีการลำนะ ให้ท่านได้รับชมกันบ้างเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ
ไม่อยู่ไกลเหลือเกิน ขอ กราบก้ม พนมกรก่อนเอ่ย สุนทร วาที ขอบคุณมากนะครับ กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวอีกห้านาทีมาอีกรอบนะครับ ขอ กราบก้มพนมกร ก่อนเอ่ย สุนทรวาที มรดาผู้พอ น้องพี่ ที่มา คืนนี้ ยืนนั่ง ก่อนเคยเยื่อใย คุณยายคุณย่า ตายเคย เล่นมา ทุกอย่าง ท่านเรื่มใส ให้ความสงสาร น้ำใจ เจือจาง กระจ่าง ก่อนเคยเยื่อใย ให้ความนิยม ตอนนี้ ลืมผม หรือยัง ผมเองมีชื่อว่าทุ่ง มีเมียรักมีชื่อระทม และมีลูกรักด้วยกันสองคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคน เป็นผู้ชายหนึ่งคน แต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับ อ๋อ โอ้ เอ่อขอบคุณนะฮะ ขอบคุณมาอย่างสูงนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณแม่นะครับ ที่เดินทางมาจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะที่ให้แรงเชียร์แรงใจผมพระเอกกระต่ายขาวให้รางวัลกับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เขาเริ่มไม่เสียเวลาแล้วกันเนาะ อ้าวถึงไหนแล้วลืมเลยนะ <laughs> มีลูกชายด้วยกันสองคน คนหนึ่งเป็นผู้ชายและอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยแม่เรียกว่าไอ้หนูกับไอ้แดงเท่านั้น เมื่อก่อนรักเราเนี่ยมีเพื่อนรักด้วยกันสองคน คนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชาย มีชื่อว่าเจ้าเธอ และอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงมีชื่อว่าสายทานเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบาน อยู่วัดเมื่อครั้งก่อนแล้วแยกย้ายจากกันมาแล้วผมก็ไม่มีเมีย มีชื่อระทม ตอนนี้ได้มีลูกรักด้วยกันสองคน รู้สึกเมื่อคืนเนี่ยฝันไม่ค่อยดีเลยแม่ ฝันว่าบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้ แล้วนึกสังหรณ์ใจยังไงบอกไม่ถูกจะเป็นรางร้ายอะไรสักอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก่อนที่จะไปทำงาน จะไปหาเมียรักของเราระทมเนี่ย ไปบอกข่าวว่าที่เราฝันครั้งนี้จะเป็นรางดีหรือรางร้ายไปหาเมียรักของเราก่อนจะดีกว่า คนเราเกิดมาแล้วแต่วาสนา จะพาไป บางก็จนบางก็มั่งมี บางก็เป็น เศรษฐี ในเมืองไทย บางคน อายุยืนยาวอยู่จนเก้าสิบเก้า ก็ยังไม่ตาย บางคน อยู่จนแก่เฒ่า จนถือไม่เท้า ก็ไม่เป็นไร รู้สึกไฟมืดเหลือเกิน ไม่แจ่มเลย ติดกี่ดวงเนี่ย ผมเกิดมาจน ทนมองจิต คุณคิดไม่รู้จะทำชนะ อยากจะรวยซื้อหวยลอตเตอรี่แต่ดวงไม่ดีถูกกินรำไป อยากจะตายให้พ้น หนีความยากจน ขาดคนเห็นใจ นึกขึ้นได้ผมกลัวจะไม่ได้เกิดเดี๋ยวนี้เขาคุมกำเนิด แล้วผมจะเกิดอย่างไร เกิดยากเลยแม่ เดี๋ยวนี้ทั้งมีทั้งกินทั้งฉีดเลย ถ้าตายไป จะได้เกิดหรือเปล่าไม่รู้ ยมพบาลเจ้าข้า โปรดจงเมตตาผมหน่อยได้ไหม ยมพบาลเจ้าข้า โปรดจงเมตตาผมหน่อยเป็นไร ครูสุรพลร้องเพลงนี้ ท่านยังไป เมืองพี่ พี่น้องไป พุ่มพวงดวงจันทร์ อีกทั้งไพวัน ท่านก็ เอาไป ยอดรัก ท่านเป็นคนดี ยมพบาลไม่ปราณีมาเอาท่านไป ยมพบาลเจ้าข้า โปรดจงเมตตาผมหน่อยเป็นไร ยมพบาลเจ้าข้า โปรดจงเมตตาผมบ้างได้ไหม นี่ไปหาเมียรักเลยจะดีกว่า
ก็ชมกันต่อไปผลงานแสดงของลิเกกระต่ายขาว น้ำใจพ่อนะครับ ฉากนี้ขอพาแฟนผู้ชมมาพบกับ อีหนูนีพิรยาทัพชู วันนี้ก็ใส่ชุดสีแดงนะครับมนนภาเพชรบี ใส่ชุดสีน้ำเงิน แล้วก็ ลูกตาลหวานนะครับใส่ชุดสีน้ำเงินเช่นเดียวกัน
สาวชาวไร่ หลายหลัก จะมีใครรักใครหลง ให้สงคัญ มันคง ใครจะประสงค์สอดส่อง สิ้นสนุก ทุกกระนำบางทีนั่งน้ำตาน้อง ฉันเองมีชื่อว่ากฐิน
ฉันเองไม่ชอบพริกไทย ฉันเองมีชื่อว่ากะทิ
มีพี่สาวมีชื่อพี่ละทม พี่ละทมได้มีผัวมีชื่อพี่ทุ่ง แล้วตอนนี้พี่ละทมได้มีลูกแล้วเป็นชายกับหญิง วันนี้กฐินตั้งใจแล้วว่าจะไปช่วยพี่ละทมเลี้ยงลูก และเธอสองคนจะไปกับฉันหรือเปล่าแล้วจ้า
ไปสิจ้าพี่
ฉันว่าเราสามคนรีบไปกันเถอะจ้า
วันนี้ฉันตั้งใจ เออ ไม่อยู่ช้า จะเดินทางมุ่งหน้า เออไม่ช้าใหญ่